สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคม EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Justice นะครับ The Justice เป็นเครื่องหมายแห่งความถูกต้องความยุติธรรมแล้วก็คู่แท้เช่นไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้นะว่าเรื่องความรักของชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดคนรักที่มีปัญหากันไปหรือทะเลาะกันไปเนี่ยจะกลับมาเพราะความถูกต้องและจะกลับมาเพราะเหมือนกับเขาเจ็บมาเขาเสียใจมาเหมือนกับได้รับสิ่งที่ถูกต้องอ่ะหมายความว่าอะไรครับถ้าเกิดผมพูดตรงๆเลยเปรียบเสมือนกับคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยใครมีปัญหาคนรักเนี่ยหรือการทำผิดศีลการนอกใจการโกหกหลอกลวงหรือการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์เนี่ยทำนายเลยว่าเครื่องหมายยุติธรรมอ่ะมันคือการที่เหมือนกับเขากลับมาเห็นสิ่งดีกับตัวคุณกลับมาเห็นความรักกลับมาเห็นสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้กลับมาเห็นความถูกต้องว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่แค่นั้นครับ หมายถึงว่าคนรักคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่ได้รับเวรกรรมนะครับได้รับความเจ็บปวดได้รับความเสียใจเหมือนกับที่ทำให้กับคุณเลยจะคล้ายกับชาวราศีตุลเลยนะครับอันนี้ไพ่ใบนั้นค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ไพ่ The Justice ใบนี้ขอทำนายชาวราศีเมษนิดนึงว่าคนรักของคุณเนี่ย อาจจะกลับมาเห็นความถูกต้องตรงที่คุณอาจจะใส่มงกุฎเพราะเห็นความอดทนของคุณเพราะเห็นความดีของคุณเพราะเห็นการพ่ายแพ้หัวใจความรักที่ดีงามของคุณด้วยก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีเมษในท่านตอนนี้เหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณอาจจะมีการแต่งงานมีคำมั่นสัญญามีสิ่งดีให้กับเขามาโดยตลอดร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาตลอดอดทนต่อความเจ็บปวดอดทนให้เขาถูกทำร้ายนะครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับอดทนให้เขาทำร้ายเราบ่อยๆทำผิดศีลนอกใจเราบ่อยๆหรือทำไม่ดีกับเราบ่อยๆนะครับแต่ไพ่6ดาบไปขอโทษครับไพ่6ดาบอยู่นี่เนาะไพ่ The Justice ใบนี้ทำนายได้ว่าคนรักของคุณมักจะกลับมาเห็นความรักความดีงามหรือความอดทนของคุณเนี่ยเหมือนกับอยู่กันมานานอ่ะมันเลยกลายเป็นเหมือนกับเห็นความถูกต้องเห็นความดีงามเห็นความจริงใจว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายว่าสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคู่แท้มีโอกาสได้เจอความรักที่ดีงามมีโอกาสหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเสียใจไปเจอรักแท้ที่ ใบนี้ครับ Six of Swords ขอข้ามมาดูใบนี้ก่อนเลย6ดาบหมายถึงอะไรถ้าเกิดใครเลิกลาความรักไปเกิน6เดือนจะพบเจอความรักใหม่ๆที่เหมือนกับหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากความเสียใจถูกทิ้งไว้กลางทางเห็นไหมครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไม่อยากจะไปไหนหรอก move on ยากมากเลยหรือร้องไห้อยู่ในตอนนี้คิดว่าคนรักของคุณเนี่ยจะไม่กลับมาแล้วคิดว่าเหมือนกับตอนนี้ทำไมเราทรมานขนาดนี้ทำไมถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ทำไมต้องเสียใจขนาดนี้ทำไมต้องอยู่ในความรักที่มันแย่ขนาดนี้ด้วยซ้ำแต่ไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนเราไปเกิน6เดือนเนี่ยทำนายว่าเขาจะกลับ นะครับจะกลับมาดีกับคุณถ้าเกิดไม่เกิน6เดือนนะจะกลับมาดีงามจะกลับมาเป็นความถูกต้องจะกลับมารักกันเพราะความรักที่คุณอดทนพายเรือเห็นไหมครับเหมือนคุณพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวอะเหมือนคุณอดทนมาตลอดพยายามรักรักไปเจ็บไปตลอดโดนเขาทำร้ายก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหนเลยเคยดูแลเขายังไงเคยดีกับเขายังไงเนี่ยก็ยังดีกับเขาแบบเดิมมาตลอดมันเหมือนกับการที่เขาพ่ายแพ้ความดีงามพ่ายแพ้หัวใจของคุณพ่ายแพ้รักแท้ของคุณนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน6เดือนจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาเห็นคุณความรักความดีงามคุณความดีเพราะความรักที่ถูกต้องความรักที่เหมือนกับศีลเสมอกันและคนรักที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยวันนี้คุณอาจจะร้องไห้วันนี้คุณอาจจะเจ็บแต่ผมทำนายเลยว่าไม่เกิน6เดือนนี้หรอกที่เขาเลิกราคุณไปเนี่ยจะเจ็บปวดเสียใจหรือได้รับเวรกรรมเหมือนที่ทำไว้กับคุณนั่นเอง แต่เกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนผมทำนายเลยว่า6ดาบ นะครับถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนในกรณีที่แบบหายไปเลยทิ้งเราไว้แล้วก็เหมือนกับเราร้องไห้มาตลอด6เดือนนะครับทิ้งเราไว้โดยที่ไม่เห็นทางว่าจะติดต่อกลับมาเลยเนี่ยหายเงียบไปเลย6เดือนเต็มๆเนี่ยทำนายเลยว่าเดี๋ยวจะติด คุณจะหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเจอสิ่งที่เหมือนกับเป็นคู่แท้ใครโสดอยู่หรือเหมือนกับเลิกราคนรักมาเกิน6เดือนจะเจอความรักที่ถูกต้องเจอความรักที่ถูกใจจะเจอความรักที่เหมือนกับคู่บุญคู่บารมีศีลเสมอกันหรือคนรักที่เป็นเนื้อคู่คู่แท้เพราะความดีที่คุณทำเอาไว้ นะครับเพราะความดีที่คุณทำเอาไว้หมายความว่าคุณอาจจะเคยทำดีไว้กับความรักที่แบบรักใครก็เชื่อใจมาตลอดรักใครก็ทำในสิ่งถูกต้องมาตลอดรักเดียวใจเดียวมาตลอดนะครับรักคนไหนก็เหมือนกับยอมทนเจ็บยอมทนเสียใจมาตลอดใครหลายคนอาจจะเจ็บปวดเสียใจมาเยอะหรือใครหลายคนตอนนี้เป็นไพ่6ดาบ หนักมากเลยครึ่งปีแรกหมายความว่าครึ่งปีแรกจะเหมือนกับอาจจะครึ่งปีแรกหรืออาจจะเหมือนกับเจ็บปวดมาตลอดในเรื่องราวความรักที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะร้องไห้เสียใจอยู่ตอนนี้ก็ได้ร้องไห้จนน้ำตาเนี่ยมันกลายเป็นแม่น้ำทะเลไปหมดแล้วอะร้องไห้จนเหมือนกับน้ำตามันไหลออกมาเป็นแม่น้ำหมดแล้วอะหมายความว่าใครหลายคนจะเหมือนกับเจ็บมากๆจนไม่อยากจะไปต่อเรื่องความรักหรือเจ็บปวดเสียใจจนแทบจะคิดว่ามันไม่อยากจะไปต่อแล้วไม่อยากจะมีหัวแล้วหัวใจไม่อยากจะมีแล้วความรักอะหรือเหมือนกับคิดว่าคนที่เขาทำร้ายเราเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันกลับมาหรอกแต่เห็นไหมครับที่กลับมาเนี่ยเพราะว่าเวรกรรมที่กลับมาเนี่ยเพราะความดีความรักแท้ที่เขาทำไว้กับคุณนั่นแหละที่คุณทำไว้กับเขาที่คุณอดทนมาตลอดกับความเจ็บปวดนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกรากับคนรักไม่เกิน6เดือนขอให้คุณเนี่ยพยายามอดทนก่อนนะให้พายเรือให้เหมือนกับ โอเคแหละอาจจะไม่เห็นทางไปอาจจะไม่เห็นทางขึ้นฝั่งนะครับแต่หมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยพายเรืออยู่อดทนอยู่ตรงนี้ก่อนนะร้องไห้ตรงนี้ก่อนนะเจ็บปวดเสียใจให้พอก่อนนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเกิดคุณเจ็บปวดเสียใจเกิน6เดือนเนี่ยคุณจะหลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีเองนะครับเดี๋ยวธรรมชาติจะคัดสรรให้เอง นะครับเพราะฉะนั้นทำนายเลยว่าไพ่ Five of Wands เข้ามาหรือ5ไม้เท้าใครหลายคนจะมีปัญหาเรื่องความรักเช่นมีคนหลายคนเข้ามาเลยเห็นไหมครับการเข้ามาแทรกกลางของคนหลายๆคนเช่นการนอกใจการมีคนอื่นหรือการทะเลาะเบาะแว้งต่อสู้กันเรื่องอารมณ์การทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายด้วยคำพูดหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่า5ไม้เท้าเห็นไหมครับพอคนต่อสู้กันไปเนี่ยมันก็เหมือนกับยิ่งต่อสู้กันไปก็มีแต่สงครามไม่มีวันจบหรอก มีแต่ความเจ็บมากเจ็บน้อยแค่นั้นแหละแต่พอคุณตัดสินใจที่จะออกมาจากความเจ็บปวดหรือยอมพ่ายแพ้ต่อความการที่ถูกทำร้ายเนี่ยการไม่ได้ไปต่อสู้ไปปากต่อปากต่อคำหรือไปเหมือนกับไปทำร้ายเขาแล้วเนี่ยพอออกมาเพราะความเจ็บปวดออกมาเพราะเหมือนกับรู้แล้วว่าต่อสู้ไปเนี่ยยังไงเราก็แพ้อยู่ดีอะ ฉันไพ่ไปนี่หมายความว่าอะไรครับการที่ชาวราศีเมษหลายๆท่านในเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าเกิดใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับเจ็บจนยอมแพ้เจ็บเลยเหมือนกับเคยต่อสู้แล้วเคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วเคยต่อสู้เพื่อเขาแล้วเคยง้อเขาเคยไปตามรักคืนสู่หัวใจแล้วอะแต่เหมือนกับถูกทำร้ายออกมาถูกทิ้งออกมาก็มีเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกิน6เดือนเขาจะกลับมาเป็น The Justice จะกลับมาเพราะสิ่งที่คุณทำเอาไว้จะกลับมาความรักที่คุณอดทนกับเขาที่คุณต่อสู้กับเขามาตลอดเวลาเลย นะครับ ทำนายแบบนี้เพราะ1เหรียญหมายความว่า จะกลับมาเพราะสิ่งที่มีค่าจะกลับมาเพราะความรักที่เหมือนกับ1เหรียญน่ะสิ่งที่คุณเคยทำเคยดูแลเคยมีความสุขต่อกันอย่างมากเลยฉัน1เหรียญใครหลายคนอาจจะมีการแต่งงาน มีลูกกับเขาหรือเคย support ช่วยเหลือเรื่องการดูแลเรื่องข้าวอาหารการกินการใส่ใจดูแลจะไม่ใช่แค่เงินนะหรือใครหลายคนจะเป็นเรื่องของ1เหรียญด้วยเช่นการเปย์การให้เงินเขาการห่วงใยเขาการช่วยเหลือเขามาตลอดการอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาตลอดมันเปรียบเสมือนกับสิ่งของที่มีคุณค่าที่หาจากไหนไม่ได้เลยอ่ะ ฉันไพ่หนึ่งเหรียญขอทำนายแบบนี้แล้วคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณรักคุณดีกับเขามากแค่ไหนคุณช่วยเหลือคุณรักเขาเนี่ยคุณทำอะไรเพื่อเขามากมายแค่ไหนเขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่เขายังจดจำได้อยู่สิ่งดีที่คุณทำเอาไว้อะก็เลยทำนายว่า6ดาบ5ไม้เท้าใครที่เลิกลาคนรักไปไม่เกิน5เดือน6เดือนนะทำนายว่าจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาเพราะเวรกรรมตามทันเขาด้วยและเพราะสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้เพราะความรักแท้ กลับมาเพราะรักแท้ของคุณนั่นแหละกลับมาเพราะสิ่งดีความเชื่อใจนะครับใครหลายคนอาจจะกลับมาเพราะเหมือนกับ1เหรียญกลับมาเพราะเหมือนกับเรื่องผลประโยชน์มาขอยืมเงินเราก็มีกลับมาขอความช่วยเหลือก็เราก็มีกลับมาเพราะเหมือนกับรู้ว่าเจ็บรู้ว่าเสียใจว่าเวลาเกิดปัญหาเนี่ยจะมีแค่ชาวราศีเมษเท่านั้นแหละที่รักและดูแลเขาและให้อภัยเขาได้เสมอเลย ฉันผมขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน6เดือน ผมทำนายเลยว่าคุณจะมีเรื่องของการที่หลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นจากการต่อสู้หลุดพ้นจากการถูกทำร้ายไปเจอคู่รักที่เหมือนกับ1เหรียญ เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านถ้าเกิดคุณเลิกลาเขาไปเกิน6เดือนเนี่ยผมขอทำนายว่าคุณหลุดพ้นแล้วไปเจอคู่รักของคุณไปเจอความรักที่มีคุณค่ากว่าไปเจอความรักที่เหมือนกับ1เหรียญน่ะใครถูกทำร้ายมาถูกทิ้งไว้กลางทางทำเหมือนกับสิ่งของไม่เคยมีค่าอะไรเนี่ยนะครับไพ่6ดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครถูกทำร้ายมาถูกทิ้งไว้กลางทางเนี่ยทำนายเลยว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเก็บคุณมาเห็นคุณค่าเก็บคุณเป็นสิ่งของที่มีคุณค่าสำหรับเขาอย่างมากเลย ใครถูกทำร้ายมาเหมือนกับเจอคนรักมาดูแลมาใส่ใจเก็บคุณมาจากเป็นเหมือนกับคนที่เหมือนกับเป็นหัวใจที่มีคุณค่าสำหรับเขาอะเก็บคุณมาแต่งงานเก็บคุณมาอยากจะเป็นคนรักที่รักษาคุณเอาไว้เจอคนรักที่อยากจะรักษาดูแลคุณอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์ไปกับคุณไปตลอด หมายความว่าคู่แท้หรือคู่ที่มันทัดเทียมคู่ที่มันอุปถัมภ์เมตตาช่วยเหลือดูแลเราใส่ใจเราเห็นคุณค่าของเรานั่นเองทำนายคนโสดมีโอกาสพบเจอแบบนี้หรือคนที่เลิกราคนรักไปเกิน6เดือนมีโอกาสหลุดพ้นจากความเสียใจไปเจอความรักที่ดีกว่าเดิมนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักมีปัญหากันไม่เกิน6เดือนทำนายไปแล้วว่า เขาจะกลับมาเสียดายคุณ จะกลับมาเห็นสิ่งดีๆจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ แต่วันนี้เป็นไพ่6ดาบ กลับมาตอนที่คุณร้องไห้ไปแล้วก็มี ฉัน6ดาบหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้กลางทางอะแต่6ดาบหมายความว่าเราก็อยากจะไปต่อนะอยากให้เขาเลือกเราอะแต่เหมือนกับตอนนี้คุณเจ็บมากเลยกับสิ่งที่เขาทำร้ายกับคุณอย่างมาก ไม่อยากจะไปต่อกับเขาเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยมักจะเป็นเหมือนกับ6ดาบเลย มองไม่เห็นทางเลยว่าไปต่อแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่าไปต่อแล้วมันจะเจ็บอยู่หรือเปล่า ฉัน6ดาบในที่นี้หมายความว่าชาวราศีเมษจะบอกคนที่คุณรักว่าถ้ากลับมาเนี่ยกลับมาทำดีต่อกันกลับมารักกันจริงๆไม่ใช่กลับมาเพราะเหมือนกับ เห็นผลประโยชน์ไม่ใช่กลับมาเพราะเหมือนกับไม่มีใคร แต่6ดาบในที่นี้หมายความว่าอยากจะบอกชาวราศีเมษว่าคุณคงจะบอกเขาว่าเราเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วนะเราเจ็บจนเหมือนกับเราเสียใจจนเหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าสงสารกันหน่อยได้ไหมหรืออย่ากลับมาทำร้ายกันอีกนั่นเองครับฉัน6ดาบถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกิน6เดือนเนี่ยคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาเองก็ได้ว่า เธอจำสิ่งดีที่เราเคยมีให้แก่กันได้หรือเปล่าเธอจำข้าวที่เราเคยให้เธอกินจำสิ่งของที่เราเคยให้เธอได้หรือเปล่าจำความรักดอกไม้ความสุขที่เราเคยมีต่อกันได้หรือเปล่าและจำคำมั่นคำสัญญาที่เคยบอกกันได้ไหมว่าเคยบอกว่ารักกันน่ะเคยบอกว่าเราดีเคยบอกว่าความผูกพันความเชื่อใจเคยบอกว่าจะแต่งงานสร้างครอบครัวกันเนี่ยยังจำมันได้อยู่หรือเปล่า หรือไพ่ใบนี้มาขึ้นมาว่า3ถ้วยหรือเธอลืมไปแล้วว่าไพ่3ถ้วยพอมีคนอื่นเข้ามาเธออาจจะมองข้ามไปหรือเปล่านั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่า3ถ้วยครับอาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าซึ่งเขาอาจจะไปเข้าใจคนอื่นผิดอาจจะไปฟังคนอื่นมากกว่าอาจจะไปเลือกคนอื่นมากกว่าแต่3ถ้วยในที่นี้หมายความว่าชาวราศีเมษคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดไปอะนะครับไม่ได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเกี่ยวข้องกับการที่เหมือนหนึ่งเหรียญ The Justice อะ ไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักความดีที่บอกเขาให้เขารู้แค่นั้นเองอะเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์นะครับหลงคนอื่นหลงผิดเห็นไหมครับ5ไม้เท้า6ดาบหลงผิดก็เลยทิ้งคุณไว้กลางทางหลงผิดก็เลยเผลอพลั้งทำร้ายคนที่เขารักอะคนที่รักเขาสุดหัวใจก็มี ก็เลยทำได้ว่าคุณสองคนเหมือนคนที่รักกันผูกพันกันมีสิ่งดีร่วมกันมาเพียงแต่ตอนนี้อาจจะเหมือนกับไม่ได้พูดกันอะ ไม่ได้บอกกันให้เข้าใจหรือไม่ได้คุยกันให้เข้าใจว่าเราเคยมีความสุขร่วมกันนะเราเคยมีความรักร่วมกันนะเราเคยทำอะไรร่วมกันมาตั้งมากมายนะเขาเลยไปหาความสุขจากคนอื่นหรือไปฟังคนอื่นมากกว่าหรือเหมือนกับใช้อารมณ์ทะเลาะมองข้ามเราไปนั่นเอง ซึ่งผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน6เดือนคุณอาจจะเป็นเหมือนกับไพ่3ถ้วยบอกเขาดูนะครับว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าเรายังเหมือนกับจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกัน นะครับจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยมีความสุขกันมากแค่ไหนจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยกอดกันเคยคุยกันแล้วมีความสุขมากแค่ไหนเคยดีต่อกันมากมายแค่ไหนอ่ะแต่วันนี้มี5ไม้เท้า6ดาบ อาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เรื่องคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือการทะเลาะกันก็แล้วแต่แต่6ดาบกับไพ่5ไม้เท้าหมายความว่าเธอยังคงจะทิ้งกันลงอยู่ไหมถ้าหากชาวราศีเมษคนนี้รักเธอจริงๆถูกดีกับเธอขนาดนี้รักมากกว่ารักตัวเองอีกนะยอมเจ็บยอมเสียใจขนาดนี้แต่ก็ยังรักเธออยากจะเหมือนกับขนาดถูกทำร้ายเนี่ยยังจะอยากจะเหมือนกับไปต่ออยากจะกอดเธอไว้อยากจะรักษาเธอไว้เลยอะ ฉันไพ่6ดาบหมายความว่าใครหลายคนอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองต้องเจ็บรู้ว่าตัวเองต้องเสียใจรู้ตัวเองไม่ไหวแล้วอะหาทางไปไม่เจอก็มีแต่บอกตัวเองว่าไม่ไหวบอกไหวอะอยากจะต้องรักษาคนที่เรารักเอาไว้เพื่อความรักเพื่อความดีงามใครหลายคนยังช่วยเหลือคนที่รักอยู่เลยหรือพยายามทำดีให้เขาอยู่เลยหรือยังห่วงใยรักษาเขาไว้อยู่เลยทั้งที่เขาทำร้ายเราก็มี ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมา The Star เข้ามาครับ ทำนายความรักของชาวราศีเมษว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยพอชาวราศีเมษตัดสินใจเลิกลาหรือนิ่งไปเนี่ย มี The Star เข้ามาครับ การที่เราเสียใจการที่เราร้องไห้การที่เราถูกทิ้งแบบนี้ถูกทำร้ายแบบนี้ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับรู้สึกหมดหวังเลยนะแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาคุณไหลออกมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจ็บจนเหมือนกับ น้ำตามันไหลจนเหมือนกับไม่รู้จะร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วหรือเสียใจจนไม่รู้ว่าจะร้องไห้ไปอีกทำไมอ่ะร้องไห้จนเหมือนกับมันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยทำนายว่า The Star เข้ามาหมายความว่าดวงของคุณเริ่มมีฟ้าเปิดดวงแห่งความหวังและโอกาสการเริ่มต้นใหม่การเกิดใหม่นั่นเอง ฉัน The Star ขอทำนายเลยว่าชาวราศีเมษหลายท่านพอคุณร้องไห้หรือเสียใจจนเหมือนกับมันหายเสียใจแล้วเนี่ยหรืออยู่ได้หรือฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อไหร่ ทำนายว่าเหมือนกับคนรักของคุณจะกลับมาเห็นคุณตอนที่คุณร้องไห้ไปแล้วอ่ะ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกิน6เดือนนะผมทำนายว่าคนรักของคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนที่มันเหมือนกับเราเจ็บไปแล้วเราเสียใจไปแล้วเราร้องไห้ไปแล้วเราถูกทิ้งไปแล้วเราถูกทำร้ายไปแล้วเขามักจะมานั่งคิดได้ตอนที่เหมือนกับเราเจ็บไปแล้วอะ ฉะนั้นผมทำนายแบบนี้เลยว่าดวงของคุณเนี่ย สำหรับคนที่เลิกราคนรักไปเกิน6เดือนหรือว่าคนที่โสดหรือว่าคนที่ไม่เกิน6เดือนก็ตามดวงของคุณเริ่มมีความสุขเริ่มมีโอกาสเริ่มมีความหวังเริ่มมีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งเริ่มมีโอกาสที่เหมือนกับฟื้นฟูฮิลการกลับมาเจอความหวังใหม่ๆการมาเจอความรักใหม่ๆเช่นพบเจอความสุขที่เป็นของเราแล้วฉันทำนายแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนคุณอาจจะพบเจอความสุขที่แท้จริงเช่นการเงินการอยู่กับเพื่อนการพบเจอคู่ของเราการพบเจอความรักที่ดีกว่าเดิมนะครับการที่เหมือนกับเริ่มมีความสุขเริ่มมีเสน่ห์เริ่มมีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นเริ่มเห็นคุณค่าเริ่มรักตัวเองมากขึ้น นะครับหรืออาจจะเหมือนกับมีเนื้อคู่ที่ดีหรือมีคนรักที่ดีแล้วอะแต่คนรักคุณที่ทำร้ายคุณเนี่ย The Star กับ6ดาบจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนก็ตามจะกลับมาเสียดายคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมาเสียดายคุณกลับมารักษาเราเนี่ยในวันที่เราเจ็บไปแล้วในวันที่เราร้องไห้ไปแล้วนั่นเอง ฉันไม่ว่าจะเลิกรากันไปเกิน6เดือนหรือไม่เกิน6เดือนก็ตามหรือโสดอยู่ก็ตามมีใครสักคนหนึ่งสนใจคุณเสียดายคุณเห็นคุณค่าคุณอยากจะกลับมาคืนดีจะกลับมาเห็นกลับมาเสียใจอ่ะกลับมาเสียดายอะไรอย่างเงี้ยนะครับในวันที่มันสายเกินไปเพราะทำไมที่เป็นอย่างนั้น The Justice ครับ ทำนายว่า The Justice ใบนี้หมายความว่าเป็นไพ่ของเวรกรรมที่ผมอยากจะบอกคุณเลยว่าคนเขาที่ทำร้ายคุณเนี่ย เขาก็เหมือนกับได้รับเวรกรรมสูญเสียสิ่งดีๆไปสูญเสียคู่แท้ไปสูญเสียรักแท้ไปสูญเสียคนที่ดีกับเขาหรือรักเขาหรือช่วยเหลือเขามากที่สุดไปนั่นเอง เขาก็เลยเจอไพ่ห้าไม้เท้าหมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยจะกลับมาเจ็บปวดกลับมาเสียใจกลับไปทะเลาะคนอื่นน่ะถูกคนอื่นทำร้ายมาเหมือนที่ทำร้ายเราเหมือนกันนั่นเองนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษแล้วก็การแนะนำกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ Tower ครับทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน6เดือนผมทำนายว่า The Tower เลยมันคือการที่จบแล้วเขาไม่กลับมาแล้วอันนี้ confirm เลยนะครับ ไพ่ Tower ใบนี้กับ6ดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน6เดือนแล้วเขามีคนอื่นเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาไม่กลับมาแล้วเพราะเขาอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เอาตัวรอดไปเห็นคนอื่นไปเห็นผลประโยชน์ดีกว่าไปหลงคนอื่นมากกว่านะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเขามีปัญหาคนอื่นเนี่ยไพ่ Tower ใบนี้หมายความว่าเขาก็จะเจ็บปวดเสียใจนะครับเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ Tower ใบนี้หมายความว่าคุณเอาคนที่เขาทำร้ายคุณหรือทิ้งคุณไปเลยหรือนอกใจคุณไปเลยนะครับแต่ Tower ใบนี้หมายความว่ามันจบไปแล้วกับบ้านหลังนึงที่เขาทำลายอ่ะกับหัวใจดวงนึงที่มีคุณค่ากับหัวใจความรักที่คุณเหมือนกับอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาหรือมีลูกกับเขาอ่ะแต่เขายังทำร้ายบ้านหลังนี้ได้เลยอ่ะฉะนั้นไพ่ Tower หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ย เขาไม่กลับมาแล้วแต่เขาก็จะได้รับเวรกรรมได้รับความเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน6เดือนนะผมขอทำนายเลยว่าไพ่ The Tower ครับคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรปัญหาต่างๆมันอาจจะหนักมากอยู่เคยรักกันดีเคยมีความสุขกันมากอะแต่อยู่เหมือนกับอาจจะเหมือนกับทะเลาะกันเรื่องอารมณ์อยู่ก็พังอยู่ก็เลิกกันไปอยู่ก็เหมือนกับทำร้ายจิตใจกันไปอยู่ก็เปลี่ยนไปอะแต่ไพ่ Tower ใบนี้หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายบ้านเนี้ยมันอาจจะทำร้ายด้วยอารมณ์เห็นไหมครับเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ ภัยธรรมชาติสิ่งที่เหมือนกับอุบัติเหตุนะครับที่มันเกิดขึ้นมาแต่คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยจะกลับมาเป็นเพราะ The Lover จะกลับมาเป็นรักแท้จะกลับมาเพราะรักแท้ของคุณเพราะเหมือนกับเพราะเป็น The Lover เพราะคุณสองคนเหมือนกับคนคนหนึ่งที่จับมือกันเป็นความรักที่เป็นคู่กันน่ะสิ่งดีๆความรักการที่เคยดูแลใส่ใจกันการที่เคยเข้าใจกันนั่นเองการที่เคยมีความสุขนั่นเอง ฉันผมทำนายเลยว่าคุณสองคนเหมือนคนที่เป็นเหมือนกับคู่รักกันแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์การทะเลาะกันไปหรือพังหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้หรือรักแท้ของคุณเนี่ยจะกลับมาเพราะความรักแท้เพราะความดีงามเพราะความผูกพันเพราะความสัญญาเพราะสิ่งดีๆที่เราเคยมีให้แก่กันนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าคุณสองคนถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน6เดือนนะจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมารักกันจะกลับมาเป็นคู่กันเพราะเหมือนกับทางฟ้านางสวรรค์จะบอกว่า ให้คุณเนี่ยทำสิ่งที่ดีไว้เถอะให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในความรักไว้เถอะเชื่อมั่นในหัวใจไว้เถอะเพราะหัวใจของคุณเหมือนกับรักแท้ที่เขารู้สึกเลยว่าคนคนนี้เขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนดีกับเขามากแค่ไหน นะครับช่วยเหลือเขาดูแลเขาเข้าใจเขามากแค่ไหนอ่ะแต่เขาอาจจะมีคนอื่นเข้าใจคุณผิดหรือนอกใจคุณไปหรือทิ้งคุณไปก็จริงแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะว่ามันคือรักแท้ที่มีให้แก่กันนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกิน6เดือนจะกลับมารักกันจะกลับมาคืนดีจะกลับมาเหมือนกับเห็นคุณค่านะครับเพราะเวรกรรมมันจะบอกเพราะกรรมมันจะบอกเพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นั่นเองแต่เกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนผมทำนายเลยว่าคุณอาจจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดปัญหาเหล่านี้มันเหมือนกับคนที่มันจบไปแล้วเพื่อไปเจอรักแท้ พบเจอกันในนิมิตที่ดี พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับอาจจะพบเจอความสุข ใครที่อาจจะพบเจอความรักที่เป็นอุปถัมภ์เมตตา และไพ่ The Lover ใบนี้หมายความว่าคนที่ตกหลุมรักคุณนะ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมษในท่านเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสที่พบเจอความรักที่มีคนเขาตกหลุมรักคุณ มีคนเขาเห็นเสน่ห์เห็นคุณค่าคุณ หลงเสน่ห์คุณอย่างมากเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเราหรือคนรักที่เลิกรากันไปจะกลับมาดูแลจะกลับมาใส่ใจหรือว่าทำดีกับคุณมากขึ้น เพราะกลัวเวรกรรม เพราะกลัวว่าเหมือนกับมันบ้านหลังนี้มันจะพังไปแล้วอะเพราะกลัวว่าจะเสียบ้านหลังนี้ไปเสียรักแท้ของเขาไป นั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า7ถ้วยหรือ Seven of Cups ทำนายความรักของชาวราศีเมษเดือนกรกฎาคมแล้วว่า7ถ้วยอะตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับคุณเริ่มมีโอกาสมากมายเช่นบ้านเช่นเงินเช่นรถอะฉันผมขอทำนายเลยว่าดวงเหมือนกับมหาโชค ดวงมีโอกาสพบเจออะไรมากมายสิ่งดีตั้งมากมายเลย คุณสามารถเลือกได้เลยนะว่า คุณจะกลับไปหาความรักครั้งเก่า หรือเริ่มต้นใหม่ ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมเพราะตอนนี้ไพ่7ถ้วยหมายความว่าสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ยคุณทำดีแล้วอะไม่จำเป็นต้องกลับไปถูกทำร้ายหรือไม่จำเป็นต้องกลับไปเสียดายความรักที่คุณทำดีเต็มที่ไปแล้วกับมัน นั่นเอง ฉัน7ถ้วยขอทำนายว่าสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้เนี่ยผลกรรมผลดีที่คุณทำเอาไว้มันจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยให้เจอสิ่งดีๆเข้ามาให้พบเจอความรักที่ดี พบเจอปราสาทพบเจอบ้าน พบเจอเงิน ใครที่เหมือนกับอยากปรารถนาเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็เจอรักแท้ เจอคู่แท้ไม่พอ แถมดวงการเงินการงานชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นอีก พอคุณเป็นอย่างนั้นปุ๊บไพ่7ถ้วยก็เลยส่งเสริมดวงคุณว่าคนรักของคุณมักจะกลับมาเห็นคุณค่ามักจะต้องการคุณตอนที่คุณเริ่มจะดีขึ้น เริ่มจะหลุดพ้นนะครับถ้าหากคุณไม่เคยเจ็บหรือเคยถูกทิ้งเนี่ยคุณอาจจะไม่มีความสุขหรือมีชีวิตที่ดีแบบนี้ก็ได้นะหรือเขาอาจจะไม่มาเห็นคุณค่าคุณแบบนี้ก็ได้นะ ก็เลยทำนายว่าตอนนี้ชีวิตคุณดีขึ้น มีความสุขมีการเดินหน้ามีสิ่งดีมากมายคุณมีสิทธิ์เลือก เพราะเราไม่ใช่ตัวเลือกอีกต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาว่า Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าครับ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีเมษว่าคุณเริ่มกลับมามีสิ่งดีๆในตัวเองอะเริ่มกลับมารักตัวเองเริ่มกลับมีความมั่นคงกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองกลับมาเชื่อมั่นในความรักฉันผมขอทำนายใบนี้เลยว่าใครต้องการอะไรใครที่เหมือนกับต้องการให้ความรักกลับมาก็จะกลับคืนดีกลับมารักกันแต่เกิดใครไม่ต้องการความรักที่เสียใจที่นอกใจหรือถูกทำร้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นสิทธิ์เลือกที่จะเหมือนกับพบเจอความรักที่ดีกว่าเดิมมีความมุ่งมั่นมากขึ้นมีความเข้มแข็งมีความสง่างามมากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นเองฉันผมขอทำนายแบบนี้ว่า Queen of Wands ครับบทสรุปความรักของชาวราศีเมษเดือนกรกฎาคมคือการสมหวังการที่ได้สมปรารถนาการที่เหมือนกับได้อย่างที่ตั้งใจ นั่นเองอันนี้การทำนายดวงแล้วก็การอวยพรด้วยนะครับ ฉันไพ่ไปต่อมาเป็นไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมว่า Use your time well พยายามใช้เวลาที่ผมกำหนดให้เนี่ยแหละ6เดือนถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน6เดือนเนี่ยไม่ต้องรอแล้วเอาเงินโฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสชีวิตดีๆดีกว่าไหม เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าใช้เวลาของคุณเนี่ยให้ดีที่สุด พยายามทำเวลาของคุณให้เหมือนกับทุกๆเวลาที่คุณมีอยู่ตอนนี้พยายามเอาความเจ็บปวดความเสียใจเอาความเป็นทุกข์ที่มีเนี่ยมาเป็นเวลาที่เหมือนกับให้เวลาของมันคือคำตอบให้ความรักของคุณเนี่ยให้เหมือนกับเวลามันพาไปอ่ะให้เวลามันผ่านพ้นไปเดี๋ยวเวลามันจะตอบได้เองว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนเขาจะรู้เองอ่ะแต่เวลาเหล่านี้มันจะทำให้คุณเนี่ย เติบโตขึ้นผ่านเวลาที่มันเจ็บปวดไปแล้วเหมือนกับเจอเวลาที่ดีๆช่วงเวลาที่ดีกว่าเดิมนั่นเองครับ หมายความว่าปล่อยให้เวลาหรือกฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมัน ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ